สวัสดีทุกคนครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใช้ผลเหมียวทองคำแล้วก็เมล็ดเหมียวทองคำสุดหายาก จับหูจับตาให้ดีนะทุกคนเพราะว่าการจะใช้เมล็ดทองคำและผลทองคำนั้นไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันง่ายๆเว้ยเคนชินบานสะพังจะใช้เมล็ดทองคำส่วนเจ้าเหมียวแท่งทองเนี่ยจะใช้เป็นผลทองคำซึ่งพอเป็นฟาโลแล้วเนี่ยจะกันพิษกับอีกตัวหนึ่งแมวทองนักกล้ามตัวนี้ก็ใช้ผลทองคำซึ่งจะทำให้ต้าน wave ได้เว้ย เอาแหละผมเลือกก่อนเลยแล้วกันผมมาเป็นแมวฟาโลแล้วกัน ไปแล้วชะเวงความเจิดจรัสมันช่างเลอค่าหรูหราอลังการจริงๆเลยซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าจะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างแก้ทางนกที่เป็น floating แล้วตีพิษเว้ยเพราะว่าอันนี้มันจะถึกกับตัวลอยแล้วก็จะไม่โดนพิษโจมตี area บอกเลยโคตรดีเออยังไม่เคยใช้อะ แต่มโนไปแล้วว่าดีเคนชินบานสะพังโอเค ว้าวโอ้โหดูสิสีสันน่ารักจริงๆเลยมาในทีมแบบไข่ Easter egg หรือเปล่าเนี่ยเคนชินลมฤดูใบไม้ผลิร่างหนึ่งจะแข็งแกร่งแล้วก็ knockback เทพตี area ร่างสองก็เหมือนเดิมส่วนร่างสามนั้นเพิ่มความสามารถคือไม่โดนอ่อนแอแล้วก็มีความสามารถมือสังหารเบฮิมอตตัวนี้จะไม่มี talent ถ้าเกิดว่าเป็นเคนชินร่างปกติตัวนี้จะมี target คือสีดำแล้วก็มี talent ด้วยให้ดู talent แบบไวๆแล้วกัน ประมาณนี้เพราะว่าเคยรีวิวไปแล้ว เทพสงครามที่มีรอยยิ้มอบอุ่นเมื่อเธอปรากฏกายลงสู่สนามพื้นที่สงครามจะผลิบานไปด้วยบุปผาจะ knockback ตัวเทพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ダダンダンダダン。
ตอนนี้เราอยู่กันใน map ทะเลทรายแอสวินีสำหรับด่านต่อไปจะเป็นด่านที่ สิบเก้าและเจอตัวเทวดาด้วยบอกเลยโคตร เออเข้าทางได้หรือเปล่านะ เออไม่นะ เจอปลาซอมบี้ เดี๋ยวนะไปเร็วเฮดิสปล่อยเฮดิสก่อนเลยแล้วก็มาเลยแมวฟาโลแมวฟาโลราคาเท่ากับแมวแทงเว้ยสองตัวนี้ใช้ดีใช้แทงเว้ยดูสิทุกคนมันช่างเจิดจรัสเลอค่าร่ำรวยฮัลโหลฮัลหลาและที่สำคัญไม่โดนพิษด้วยบ้าดาเจอโดโดตีพิษโอ้โห แล้วก็เจอตัวเทวดานี่มันช่างเป็นการรีวิวที่สมบูรณ์แบบเหลือเกินมาแล้วเคนชินบานสะพังบอกเลยว่าพร้อมจะ knockback ตัวเทวดาถ้าเกิดว่าไอหมาตัวนั้นมันไม่มี skill กัน knockback นะมันก็จะโดน knockback แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นไงเราหมากระเด็นไปแล้วไม่รู้ว่ากระเด็นเพราะโดน skill หรือว่าโดน damage เออเป็นไงเล่า knockback อีกแล้วนะโดโดไลพิษส่งไปแล้วอ่ะทุกคนเมื่อเจอเข้ากับฟาโลเข้าไป ดูสิยืนรับตีนได้โคตรนานเออ ใช่หรือเปล่านะใช่สิมาเฮดิสมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวยังไงก็ขาดเฮดิสไม่ได้เว้ยแม่งเอ้ยเจอสารพัดตัวเบฮิมอสไม่ว่าจะเป็นซอมบี้สีดำเทวดาเอเลี่ยนเจอแม่งครบทุกอย่าง
โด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 เจ้าฟาโรห์แม่งเอ้ยพิษกูไร้ประโยชน์เลย
ก็ฟาโรห์อย่างเราน่ะเกิดมาเพื่อต่อต้านพิษอยู่แล้วไม่ว่าแกจะพิษน้อยพิษใหญ่ฟาโรห์อย่างเราน่ะเอาอยู่แล้วก็ไปเลยเคนชินบานสะพังตัวเทวดายังมีอยู่เว้ยเป็นแบบตัวเล็กๆตัวน้อยโดโดก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมแม้แต่ปูเอเลี่ยนก็ต้องจบสิ้นมาอยู่ต่อหน้าฟาโรห์และเคนชินบานสะพังได้ศิลาแดงตอนนี้มาอยู่กันในด่าน Uncanny กับด่านที่มีชื่อว่าผู้ปลุกปั่นนักแสวงบุญเดินหน้าทำความดีต่อไปนุชก็ไม่ได้อะไรหรอกนุชมาเป็นฮิปโปแบบเราเนี่ยนุชบอกเลยโคตรจะแข็ง ไม่ว่าจะโดนตบกี่ทีบอกเลยฮิปโปอย่างเราก็สู้ชีวิตไม่ตายง่ายๆหรอกนุชเออนี่มึงขายคอสเป็นฮิปโปเหรอวะเนี่ย กูก็แค่อยากจะชนะด่านนี้ขอร้องแหละปล่อยกูผ่านไปไอ้เจ้าฮิปโปว่าแม่งเอ้ยถึกเหลือเกิน นโยไปหนึ่งทีเดี๋ยวนะแสดงว่าฮิปโปตัวเนี้ยได้รับการ buff มาแน่นอน เพราะว่าปกติแล้วอะเอ๊ะ หรือว่าไม่ได้ buff วะ เดี๋ยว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 ตัวที่มันเลือดเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุ๋งอุ๋งส่วนฮิปโปไม่แน่ใจว่ะอาจจะ buff มาหรือไม่มันก็ถึกของมันอยู่แล้วฮิปโปมาเพิ่มกะว่าจะให้แคสลี่เนี่ย knockback แล้วแบบตีป้อมซะหน่อยโถเอ้ยไม่ได้การละชะเอิงเอยปล่อยฟาโลไปก็เสียดายตังค์ถนอมตังไว้ปล่อยแคสลี่ดีกว่าอ่าอ่าแคทลี่ยังไม่ตายงั้นเอาเป็นน้องน้ำแข็งก่อนนีโอไปหนึ่งทีไอ้เจ้าฮิปโปเหล็กนี่มึงจะมาเยอะไปไหมเนี่ยเหมือนว่าจะเอาฮิปโปไม่ลง ไต้ฝุ่นไปรัวๆเป่าตรงหนึ่งทีต้องให้เจ๊แบบไปช่วย slow ตัวเหล็กก่อนแล้วก็ไต้ฝุ่นปะฮิปโปเป็นไงล่ะนุชบอกแล้วเป็นฮิปโปอย่างเราเนี่ยถึกถึกแข็งแข็งนุชไม่ชอบนุชเป็นทำไมห้าคนนะนุช เออก็ฉันอยากจะเป็นคนน่ะไปเลยเคนชินเดี๋ยวนะฮิปโปตัวนี้มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันถึกมากเลยอ่ะหรือว่าไต้ฝุ่นผมขี้เบาไปเอ้ยขี้ทำไมนุชขี้ดีกว่านุชไปนะตอนนี้ในที่สุดก็ได้ตีป้อมแล้ว ฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรได้ knockback ก็พอว้าวฉากหลังแบบนี้เจอตัว relic แน่นอนงงงงงงงเอเลี่ยนเว้ยนุชซอมบี้ด้วยนุชเจมิตามามาก่อนเลย โอเค โอ้เจอตัว relic เป็นไงเราคำพูดผมนะบอกเลยโคตรจะศักดิ์สิทธิ์
กระจอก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 
เออไม่ไหวซะมั้งต้องรอปล่อยแบบตัวเนี้ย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 เทพกาโอไปเร็วนีโอไม่ไหวอะนกกระจอกเทศแม่งหวดหนักจริงผมรู้สึกว่าฟาโลมันไม่ค่อยถึกเลยอะเลือดมันน้อยเกิน อาจจะแบบไปแก้ทางตัวพิษ floating เท่านั้นโหแล้วเจอ Professor A อีกจังหวะนี้ต้องแก้ทาง Professor A ก่อนเว้ย Uber เจ็ดตัว คนอย่างผมนี่มันธรรมดาที่ไหนละไปเลยแคนแคนหาตังมา ฟาดไปหนึ่งทีฮัลโหลแคนแคนที่ damage แบบเจ็ดแปดหมื่นฟาดเอเลี่ยนไม่ตายบ้านะโลกนี้มันถึงเขาจบสิ้นแล้วใจเย็นๆอ่าคาได้แล้วเป่าตุงหนึ่งที แล้วก็เฮดิสมา เอ่อนีโอไปหนึ่งที ปล่อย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 เจมิตามะมาแล้วกัน จะได้แบบ slow นกกระจอกเทศหน่อยตีเร็วเหลือเกิน
กระจอกกระจอกกระจอกไม่มีใครหยุดความเร็วกูได้
งั้นเอาลูกปืนไปกินซากิสอยหัวมัน เออเป็นไงเราเฮดิสแตกไปแล้วบ้านะนีโอไปหนึ่งทีเร็วซากิเร็วเร็วซากิซากิซากิโอ้โห ตัว Uber เยอะไปไปเร็วพายพายฟาดมันเข้าไปดีมากแคนแคนไปไอ้นกกระจอกเทศบ้าถอยออกไปโอ้โหหัวใจสำคัญของด่านนี้เลยก็คือ อย่าไปตบบ้านมันเว้ยให้พยายามยื้อไว้ด้วยการปล่อยแมวแท้งเป่าตุงเลเวลเจ็ดแล้วน่าจะเยอะเกินไปไซเบอร์แคทตัวแรกอ่าให้ไซเบอร์แคทช่วย slow ไว้แมว slime ปา โอเคโอเคโอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆพยายามปล่อยแคนแคนไว้ ให้แคนแคนได้ฆ่าขอร้องแหละฆ่ามันแคนแคน ตบมันเร็วแคนแคนฉันคาดหวังอยู่ซากิไปโอเคบาลอกไป พร้อมลุยซากิ ไปไกลเกินหรือเปล่าปั้งเข้าไปแล้วหนึ่งที นโยไปหนึ่งทีซากิถอยหลังกลับมาดีมากต้องให้ซากินี่แหละจ่าย damage นกกระจอกเทศสุดยอดไปเลยบาล็อกไปแมวสลามไปซากิยังไม่ตายยังได้อยู่ครับผมในจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ Professor เอก็เลียทีมผมรัวๆแล้วผมก็เลือกที่จะปล่อยแคทลี่ลงไปก่อนเพื่อที่จะไป knock back ศัตรูแล้วเฮดิสก็แตกไปเรียบร้อยนะส่งแคทลี่ไปเพราะว่าไม่โดนสาบน่าจะแบบช่วย knock back นกกระจอกเทศแล้วก็แมวสลามส่งไปเออเออเออตัวต่อไปอาจจะปล่อยบาล็อกแล้วกันเพราะว่าตอนนี้การเงินไม่ค่อยจะดีแมวสลามไปรัวๆบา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 ล็อกไปครับผมตอนนี้มีแมวอสูรไฟโลกันอยู่สามตัวบอกเลยตบทีหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนถ้า skill ติดอีกก็สองสามแสนนะทุกคนบอกเลยตบทียังเจ็บแต่ประเด็นคือไม่ได้ตบเพราะว่าโดนกบ slow อยู่ว่าแล้วทำไมผมถึงแพ้นะโดนทั้งสาบโดนทั้ง slow บาล็อกก็เลยไม่ได้ตีนี่เองใจเย็นๆเราปล่อยเชมิตามะไม่สิเราปล่อยซากิไม่สิเฮดิสก่อนเถอะจังหวะเนี้ยเฮดิสราคา สี่พันสี่ร้อย ไปเร็วเฮดิสไซเบอร์แคทตอนนี้มีอยู่สองตัวขอแค่ไซเบอร์แคทไม่แตกก็น่าจะพอโอเคปล่อยซากิไปครับผมแม่งเอ้ยจัดทีมมาเล่นๆไม่ชนะต้องจัดทีมแบบจริงจังนะ ต้องใช้สมองประกอบการเล่นถึงจะชนะในด่านนี้
อบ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 ไอ้มนุษย์หัวจุย
โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่อบอบและซึ่งตัวที่จะไม่โดน slow นั้นก็จะเป็นเชมิตามะส่วนตัวอื่นนั้นโดน slow กระจุยกระจายแล้วยังไงล่ะเคลียร์อบอบไปได้แล้วส่งเชมิตามะมาปล่อยซากิไปบาหลอกไปนักบวชที่มาช้าบ้าเหรอแมวผมเถอะที่มาช้าโดน slow กระจุยกระจายศึกกลุ่มประสานเสียง ด่านนี้จะเจอตัวเทวดาซอมบี้แล้วก็เอเลี่ยน เดี๋ยวมันจะมีหมูเทวดามาเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซึ่งมันจะทำให้แมวฝั่งผมเนี่ย damage ลดกระจุยกระจาย มีจูเวนอยู่ตัวเดียวไม่ไหวซะมั้ง ไปเร็วจูเวนอีกหนึ่งตัว ต้องเอาแมวตีไกลๆมาแก้ทางมันเว้ย ฉันน่ะจะไม่ยอมตายจนกว่าฉันจะได้กลายเป็นหมูกรอบ มึงอยู่บนสวรรค์แล้วไอ้เจ้าเทวดา ชีวิตฉันมันไม่สมบูรณ์แบบยังไม่ perfect เพราะว่าฉันยังไม่ได้เป็นหมูกรอบ ฉันทำให้ลูกค้าร้านปลาต้องผิดหวัง ไอ้เจ้าหมูเทวดา แกมันชั่วช้า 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 หมูที่ไม่สามารถเป็นหมูกรอบได้อย่างแกน่ะ มันจะต้องตกนรกสิ ทำไมได้มาอยู่บนสวรรค์วะ ได้สามแสนขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Yeah, I trusted you once, but I won't. I won't do that again.